โอเค ก็ เนี่ย ก็ไซส์ก็เกือบโล ได้7-8 ขีดอันนี้เขาเรียกผมเรียกมันว่าใบหนุนนะฮะ ยื่นเหยื่อให้ดูสีนี้ สีทองครับถ้าน้องตัวเล็กตกได้ ให้ฟรีๆนะครับหนึ่งตัวจัดไป โอเค พยายามเข้าวันนี้เราอยู่ถึงเย็น โอเค ตั้งหลักตรงนี้ ดูแล้วน่าจะ พอได้ มันก็มีตัวทั้งคลองแหละ เอาไปเลยไปทำสถิติเลยหาปลามาโชว์ให้ได้ แลกเหยื่อไปตัวนึง เย้ มาแล้วมาช้าช้า โอเค ได้แล้วได้ โอ้สุดยอดสุดยอด ยอด รอดูนะครับ เจ้าตัวเล็กได้แล้ว เดี๋ยวรอชม คู่ เดินเข้ามาใกล้เลย เดินเข้ามาใกล้โอเคนะ ตัวนี้ก็ ครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบหนุนนะฮะ ครับมันจะออกกลมป้านๆนะฮะครับ น้ำหนักค่อนข้างหนามากนะครับ ออกมากก็ เนี่ย อะไรชื่ออะไรนะ
บดินทร์ครับ
บดินนะ มาบดินถอยครับถอยมาดูนะอันนี้บดินนะฮะได้มาแต่ว่าผมจับภาพไม่ทันก็โดดนะครับกินแล้วโดดตัวนี้ นะสุดยอดไหมครับ อันนี้ผมตั้งชื่อใหม่เป็นใบหนุนนะครับ ไว้ติดตามกันที่เพจนะฮะเดี๋ยวผมจะทำตัวใหม่ออกมาอีกทีหนึ่ง ก็สัญญากับบดินไว้ว่า ได้ปลาตัวหนึ่ง แลกกับเหยื่อ นะสุดยอดไหม โอเคเยี่ยมมาจับมา สุดยอด ฮะ ครับคุณยาย
ที่เงียบ
โอ้โหวัดเอาวัดเอาเลยนะ โอเค เยี่ยมมากครับเนี่ย ก็ 2ตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ น้องบดินทร์ฮะ เหยื่อแลกปลา <laughs> กดไป2ตัวแล้วผมเพิ่งได้ตัวเดียวทำหลุดไปตัวหนึ่งนี่ฮะอ่ะบดินทร์โชว์ปลาให้ คนดูโอ้โหนะ ไซส์โตๆหมดเลยนะครับ เยอะไหมฮะ นะ เยอะไหมลูก โอเคอ่ะไปเอาไว้ถังเลยกลับบ้าน เอาไปกินบ้านด้วย เยี่ยมครับบดินทร์สุดยอด ก็ สัญญาไว้ว่าเดี๋ยว ตกปลาได้2ตัวจะให้อีกตัวหนึ่งก็สัญญาครับที่ครับ ใบหลิวควิกนะ นี่เป็นรุ่นแรกเดี๋ยวผมจะทำใบอีก2ใบขึ้นมาเพื่อจะรองรับน้ำลึกกับ น้ำตื้น อันนี้ก็ระดับกลางๆฮะตีได้ตลอดเวลาอยู่แล้วก็มอบให้ ฟาทิน ฟาทิน โอเคฟาทินครับ ก็วันนี้หมดเวลา หลุดไปเลยก็คนละ2ตัวครับ ตอนนี้ก็ฟาดินอันนี้เป็นคนอิสลามฮะน้องเป็นคนอิสลาม ขาด เหยื่อขาดติดปากปลาไปตัวนึงก็ ผลงานเท่าที่เห็นครับ ช่อนอาตะเพียนนี่ฟาดินก็ตกสปิวเล่น ฝีมือมากฟาดินเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ โอเคครับบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งโอเค โอเค